ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ ครับวันนี้เราจะใช้โทรศัพท์อัดบันทึกหน้าจอได้เลยนะครับ เราจะใช้โปรแกรม F ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Run Administrator เลยนะครับปึ๊บ ให้เราพิมพ์ นะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะครับพิมพ์ Hardware ไอ ดี ลงใน Notepad นะครับเปิด Notepad ขึ้นมานะครับเอาละนะครับ ในทีนี้ ก็ได้ได้พิมพ์ไว้แล้วนะครับใน Notepad พิมพ์ไว้แล้วนะครับ จากนั้นเมื่อได้ตัวนี้แล้วนะครับก็ให้เข้าไป ให้เข้าไปตรงโฟลเดอร์ Keygen นี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นให้ดับเบิลคลิกเข้าไปในไฟล์นี้เลยครับปุ๊บ ก็จะได้ หน้าตาอย่างนี้ขึ้นมานะครับ Epson L สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ เราก็ไปที่นี่เลยนะครับ License Manager อ่า ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้มันมีตรงนี้แล้วนะครับ มีที่ทำไว้แล้วนะครับมี แล้วก็ให้ลบ license นี้ออกไป อ่า เย็ดเย็ดเลยนะครับ จากนั้นให้ add license ใหม่เลยนะครับให้พิมพ์ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับ นะ พิมพ์แค่นี้ครับ โอเคครับ จากนั้นให้เราไปเปิด Notepad นะครับ Notepad ที่เรา พิมพ์ไว้แล้วนะครับไปคัดลอก ไอ ดี มาครับอ่าคัดลอกไปเลยครับ ปุ่มดำนะครับคลิกขวา Copy จากนั้นเอามาวางไว้ตรงนี้ อ่าเพื่อ activate นะครับ จากนั้นก็มาที่ Save เลยนะครับ อ่าก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นมานี้ครับ Create License นะครับ Create License ก็จะขึ้นหน้าตานี้ขึ้นมามันก็จะไปอยู่ใน Keygen Art นะครับ Keygen Art อ่ะมาหน้าจอนี้เลยนะครับมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับปุ๊บ นี่ไง มาอยู่ใน license นี้ให้คัดลอกทั้งหมดนี้นะครับ Copy เลยนะครับกลับคืนครับ คืนครับ ให้มาอยู่ในหน้าโฟลเดอร์ที่เราลงโปรแกรมไว้นะครับที่แรกเลยนะครับตรงนี้ จากนั้นให้คลิกขวา แล้วก็พาส วางทับไปเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับให้ โอเคครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะ ขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะทำการ เช็คนะครับ โปรแกรมก็จะ detect นะครับ อัตโนมัติครับ โมเดลครับ แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ เลือกนี่เลยนะครับปึ๊บจากนั้นกดโอเคครับ อ่า จากนั้นก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ครับ คุณสามารถอะไรเนี่ยอ่าก็อ่านไป ให้เลือกโหมดนี้ครับ ปึ๊บมาแล้วนะครับ ให้นะครับให้เลือกนะครับ ตรง counting นี่ครับ อ่าตรงนี้นะครับแล้วก็กดโอเคครับ อ่าแล้วก็ เช็คดูครับว่า อ่า ตัวนี้ ก็จะได้ เก้าร้อยเก้าสิบห้า point นะครับ แม็กสุดก็คือ สามหกสี่หก ไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากนั้น ก็ ให้คลิกนี้เลยครับ อ่าทีนี้เลยนะครับ อ่าโอเลอร์โอเลอร์โอเลอร์ปึ๊บ อ่าโอเคครับ อ่าเออเลอร์อีกนะครับโค้ดก่อน ให้ติ๊กก่อนนะครับติ๊กก่อนแล้วก็ อ่าโอเคครับปึ๊บ นี่เป็นศูนย์นะครับเคลียร์เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ปึ๊บ ให้ปิดปรินเตอร์ครับก็ปิดเครื่องใหม่แล้วก็ลองเปิดใหม่ดูครับหลังจากรีเซ็ตแล้วนะครับ อ่าสังเกตดูนะครับ ไฟกระพริบรอสักครู่นะครับ อ่าเราจะลอง test ดูนะครับโดยการกดปุ่มนี้นะครับค้างไว้ รอสักครู่นะครับ เครื่องกำลัง วอร์ม ล้างหัวด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวเราจะลองถ่ายเอกสารดู หลังจากที่เครื่องทำงานเสร็จนะครับ หลังจากเคลียร์ซับหมึกเสร็จนะครับ โดยใช้โปรแกรม ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการล้างหัว ไฟหยุดกระพริบแล้วนะครับถือว่า พร้อมที่จะทำงานนะครับเราก็จะลองถ่ายเอกสารสีดูนะครับ ครั้งหนึ่ง อ่าโอเคครับก็เครื่องก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่มันไฟมันขึ้นสองดวงนะครับไฟหมึกแล้วก็ไฟกระดาษนะครับ โอเคครับใช้งานได้ตามปกติครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำเบื้องต้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจโปรแกรมนะครับก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่าง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ ผมด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ